กดแล้วนะจะกดแล้วนะ โอ้
พี่ได้5 เม็ดกับ3 เม็ดว่ามันรวมกันเป็น8ได้ปะ
ได้หรอได้แหละ
แต่จะเชื่อแม่งกูเซ็ง
พี่โคตรเกลือ เกลือแบบ โคตรเกลือ
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
เอาอีกแล้วไอ้หมดตัวเท่ๆเลยอะ
ฝั่งนู้นเลย
เกลือไหมพี่
รออะไรอะน้อง
อะมาอยู่กับน้องได้ดี
ฮัลโหลว่าไง
เกลือ
ว่า ว่า
แต่แล้วฟ้าได้เด
พี่พิมพ์ในดาแชทอีกทีหน่อยดิว่าแบบ
ว่า
กดสิทธิ์แล้วให้รออยู่ตรงนั้นก่อนอ่ะ
ยังไปกดยังไปกดยัง
ไม่งั้นบางคนมันจะแบบจะขอให้ไปตู้ไปส่งของอะไรกันเงี้ย
เออถ้าไม่ฟังก็ช่างแม่ง กูขี้เกียจพูด
คืออะไร
โอเคเดี๋ยวกูพิมพ์ในดักแชทให้
ไม่มีเลย
ทำไมข้อความโทรศัพท์เยอะจังวะ
กดได้ยินน้องเกาะ
ขมิ้นจะประชุมต่อเปล่า
ใช่ตรงนี้แหละ
ขมิ้นเล่าไปเทรดของให้โมใจแป๊บนึงได้ไหมตู้ล่างอะ
โมใจมันจะมานี่ก่อนนะ
ไอ้เนี่ยโมใจอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อืม น่าจะรอก่อนมั้ง
บอส
ทำไมมันช้าจังวะ
บอส
ว่า
10 เมตร
โอเคทำไมมันช้าจังวะกูหงุดหงิดละ กูว่ากูออกมาทีหลังงั้นน่ะ
ไม่ใครมีข้าวบ้างกระเป๋า509
เออจะตายใครมีข้าวด้วยไหม
ใครมีข้าวบ้างครับกระเป๋า 509
มานี่รอแป๊บรอแป๊บ
มันกึ้มกึ่มจังเลยนะ
มีข้าวปะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามาให้
บอสได้ของดีมากเลยอ่ะ เอาดูข้อความดิ
ได้ไปเป็นหนึ่ง
กูได้ไวเบ5 เม็ดกับ3 เม็ดมันเป็น8 เม็ดได้ปะ
ไม่คุ้มนะขมิ้น ถ้าไม่ใช่10อ่ะ
น่าจะคุ้มแค่5บอส ไม่บอสเห็น95ป่ะ
กูไม่เห็นจะมีใครซื้อกูเลย
แลก3 เม็ดไม่
อะไรนะมิ
แลก3 เม็ดไม่คุ้ม
ไม่หนูไม่ได้จะแลกหนูจะขายมิเอาเปล่า
ไม่เอาได้3 เม็ดเหมือนกันเนี่ย
แล้วหนูได้5 เม็ดอะมิจะเอาเปล่า
no ไม่มีเงินแดง
เมื่อกี้กูยังเห็นรับอยู่เลยพอกูโพสต์ขายไม่รับอีกแหละ เป็นกระแสปะเนี่ย
ให้หนูลองลงรูปปะล่ะบอส
แล้วกดช้าเปล่า
ให้หนูลงรูปปะล่ะ
เขาซื้อไปหมดแล้วไง
เบื่อดิวอ่ะ
ให้ลงรูปปะ
เบื่อเหมือนกันแหละ
ไม่ชอบขี้หน้าเหมือนกันอะ
ได้กี่คนอ่ะวันนี้แกงเราได้กี่คน
ได้10 เม็ด
กระเป๋า509ครับ
752
เอาหา
509
อ่ะพี่ไอล่า
752
เอาละ
เบื่อดิว
อ๋อเดือดแล้วอ้าว
ข้าว
ไอ้หวยหิว
เหลือกี่คนตรงเนี้ย เหลือกี่คนโมมึงนับดิ
หนึ่ง
มึงได้อะไรบ้าง
1 1 2 6
8 6 1 6 8
เมตรอ่ะ
1686ขอข้าวหม่ำๆนะ
หายไปคนนึงป่ะออกไปยังอ่ะ ถ้าออกไปแล้วก็ตอนนี้18
มันจะ18ได้ไงในเมื่อเมื่อกี้มันยังมีคนที่ไม่ได้เช็คชื่อตั้งเยอะ
คือ
หนูตายชุบด้วยนะ
ไอโกะเลขอะไร
ใครหายไปวะ เมื่อกี้ที่พูด
ได้ติดไวเบ10 เมตรครับ
เมื่อกี้ที่พูดนี่ได้ฟังกันปะวะเนี่ยว่าให้มาเนี่ย
ยอโบกับกะปี
ได้ติด ไม่ได้นะ
มะม่วงมะม่วงมายัง ยอบอกะปิมะม่วง
ข้าวจานหนึ่งใครมีบ้าง
กระเป๋า
ติ๋มออกมานี่ดิ
1126
เมื่อวานไปทำงานดำมาปะ
ใช่ค่ะเมื่อวานติ๋มไปเก็บเห็ดมาแล้วก็มีพี่ๆเขาแวะจกปูนด้วยอ่ะ
ไม่แล้วหนูให้พี่ๆบอกหรือเปล่าว่า มากับ Over Lady อ่ะ
ติ๋มไม่ได้ให้บอกค่ะ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะประชาชนเหรอมีแก๊งปะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นประชาชนมีแก๊งหนึ่งคนค่ะ เป็นผู้หญิงอ่ะ หัวสีชมพู
เฮ้ยแป๊บนึงนะสิทธิ์ไวเว5 เมตรอะขายปะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
โอเคโอเค
แล้วก็มีพี่ปีเตอร์กับพี่ไมกี้ค่ะสองคนที่เป็นประชาชน
แล้วแก๊งเขาอยู่แก๊งอะไร
ไม่มีแก๊งค่ะ แต่คนที่เป็นแก๊งเสื้อกั๊กสีชมพูอะติ๋มไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่แล้ว เมื่อวานโอเวอร์เขาคุมลูปตรงปูนใช่ไหม
น่าจะเป็นรถโลครับน่าจะเป็น
เขาคุมลูปปูนข้างบน แล้วหนูได้ให้คนตรงนั้นบอกหรือเปล่า
ไม่ได้ให้บอกค่ะ เพราะว่าติ๋มอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
แล้วหนูรู้หรือเปล่าว่าแล้วหนูรู้หรือเปล่าว่าเขาอ้างว่ามากับ Over Lady
ไม่รู้ค่ะ แต่พี่เขาบอกแล้วตอนที่ติ๋มชุบขึ้นมา แต่ติ๋มเตือนเขาไปแล้วว่าไม่ให้พูดเพราะว่ามันคนละส่วนกันนะ
แล้วเขาบอกว่าอะไร
เข้าใจแล้วค่ะเขาบอก
แล้วจะให้พี่ทำไง ให้พี่ไปคุยกับเขาเองหรือว่าไง
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรียกเขามาไหมอ่ะ
มั่นใจนะว่าจะให้พี่คุยกับเขาเอง
หนูว่าจะให้ติ๋มไปคุยยังไงบ้างคะ
ไม่เขาเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นอะไรกับเรา
เป็นพี่ชายเฉยๆค่ะที่ไปช่วยฟาร์มด้วยกันนะ
แล้วถ้าสมมติว่าพี่หนูให้พี่ไปคุยกับเขาอะคือเรื่องถึงโอเวอร์นะอะ
งั้นเดี๋ยวติ๋มไปคุยให้ไหม
NPC อยู่ตรงนี้
ไม่คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะจัดการยังไง คือตอนเนี้ยโอเวอร์อะเขาบอกว่าเราอะไปแอบอ้างเขาเขาอะคิดว่าติ๋มอะให้พวกนั้นเป็นคนพูดว่ามากับ Over Lady
ไม่เบสาม งั้น
แล้วตอนเนี้ยทุกคนเขาก็ทำงานดำไม่ได้
เดี๋ยวติ๋มไปขอโทษพี่โอเวอร์ได้ไหมคะ แล้วก็เอาพี่เขาไปด้วยอ่ะ
ไม่แค่อยากรู้ว่าเราไม่ได้ให้เขาพูดใช่ไหม
ไม่ได้ให้พูดค่ะ เพราะว่าตอนนั้นติ๋มอยู่กับคนละฝั่งอ่ะเขาวิ่งไปอีกทางหนึ่งอ่ะติ๋มไม่รู้ว่าเขาพูด อะไรยังไงบ้างแต่เขามาบอกทีหลังว่าตอนที่ขึ้นมาแล้วอ่ะ
แล้วเราเตือนเขาก่อนไหมหรือว่าเตือนตอนนั้น
ตอนนั้นเขาติ๋มไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรแบบไหนอ่ะ เพราะว่าก็ไปทำงานเก็บเห็ดด้วยกันปกติอะค่ะ ไม่รู้
แล้วนี้พี่ต้องทำยังไง คือพี่ต้องไปคุยกับเขาเองถูกไหม
เดี๋ยวติ๋มไปคุยให้ไหม
บอสครับบอสขออนุญาตครับ10 เมตรบอสขายเท่าไหร่ครับ
มันต้องเท่าไหร่นะ200,000ป่ะตอนนั้นอะ150,000อะไรก็ขายไปเถอะ
200,000
200,000ครับ
เรียกพี่เขามาไหมอะพี่ขมิ้น
ไม่เรียกพี่เขามาแล้วคือเขาไม่ได้อยู่แก๊งเรานะแต่ถ้าสมมติว่าโอเวอร์ตีเขาจะตีแก๊งเรานะ ติ๋มจะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องเนี้ยกับเรื่องที่แบบว่าที่ทำมันเนี่ย
เรา ไม่ขอโทษเขาได้ไหมคะเพราะว่าตอนนั้นพี่เขาขับมอเตอร์ไซค์เราก็มาบอกติ๋มแล้วว่าบอกว่าอย่าให้ใครเอาชื่อเราไปอ้างแล้วติ๋มก็เลยขอบคุณเขาไปค่ะ
เขาไม่ได้อยากได้คำขอโทษดิติ๋ม แล้วพี่ก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมพวกนั้นเขาถึงอ้างเขาถึงกล้าอ้างว่าเป็น OVERLADY แล้วเรื่องมันก็มาซวยที่เราไง
ใช่ค่ะต้องเรียกพี่เขามาถาม
แล้วหนูบอกเขาไปว่าไงนะ
บอกว่ามันคนละส่วนกันค่ะมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แล้วตอนนั้นหนูอยู่ปะตอนที่เขาแวะจกปูนอะ
ติ๋มอยู่ค่ะแต่รถพังอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พี่เขาสองคนที่ น้องที่มีแก๊งด้วยอีกคนเขาวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วติ๋มไม่เห็นค่ะติ๋มรอช่างอยู่ แล้วเห็นอีกทีก็คือมีพี่ปีเตอร์มาบอกว่าได้ยินเสียงปืนแล้วติ๋มก็เลยวิ่งไปดูแล้วก็เห็นพี่โอเวอร์กำลังอันนี้อยู่แล้วติ๋มก็เลยวิ่งออกมาอยู่ริมถนนกับพี่ปีเตอร์ค่ะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เข้าไปช่วย
ก็อยู่ดีๆเขาวิ่งไปจกปูนเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะจกปูนเพราะว่าปกติเก็บเห็ดแล้วพี่เขาแวะจกปูนไปด้วยตามทาง เมืองบนค่ะพี่คามิน
แล้วหนูได้จกไหม
ติ๋มไม่ได้จก
แล้วหนูจะแก้ปัญหาอะไรที่แบบตอนเนี้ยคือฝั่งโอเวอร์เขาไม่คุยละอะ
คามินว่าเราต้องทำยังไงดีคะ
ไม่พี่ถามหนูน่ะ
ให้พี่เขามาขอโทษได้ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าเขาขอโทษตอนที่โอเวอร์ยื่นเราไปแล้วอะ
ติ๋มต้องรับผิดชอบยังไงบ้างคะพี่คามิน
ลองคิดดิ
ขอโทษมันสายไปใช่หรือเปล่า
คือขอโทษอะขอโทษพวกเขาไม่ได้ละเขาแค่อยากรู้เจตนาแล้วตอนเนี้ยพี่รู้แล้วว่าเจตนาวันนี้แต่พี่อะ คือจะให้พี่ไปจัดการประชาชนสองคนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องของเราหรือเปล่าเพราะเขาเป็นประชาชนไง
ค่ะ
อืมแล้วพี่ควรทำไงกับติ๋มอะ
ติ๋มให้ติ๋มโซไซยังไงได้บ้างคะ
คิดดิ
ติ๋มจะไม่ทำงานดำแล้วค่ะ
อันนี้คือดีที่สุดแล้วใช่ไหมไม่ทำงานดำแล้วเราคือเพื่อนๆในแก๊งเราก็ทำไม่ได้นะอะ
จะ ติ๋มจะชดใช้
ชดใช้ยังไงพูดสิ
ติ๋มจะ ไปฟาร์มได้ไหมคะ
ถ้าสมมุติเราจกปูนไม่ได้แล้วเราจะขึ้นอาวุธกันยังไงอะ แล้วเมื่อวานตอนหนูเห็นพี่โอเวอร์หนูได้เข้าไปหาเขาบอก
ไม่ได้เข้าไปค่ะติ๋มวิ่งออกมาแล้วก็มาอยู่ตรงกลางไอ้
หรือว่าวิ่งออกไปเลย
ตรงกลางที่เป็นถนนค่ะกับพี่ปีเตอร์
แต่หนูบอกเขาไปแล้วใช่ไหมว่าห้ามอ้างชื่อเราอีกอะ
ใช่ค่ะพี่เขาเข้าใจแล้วค่ะพี่คามิน
พี่เขาเข้าใจแต่โอเวอร์หลักไม่เข้าใจอะดิ
ไปอธิบายให้เขาฟังได้ไหมคะ
แต่อธิบายว่า
อธิบายว่าพี่เขาเหมือนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยเขาโทษเรา มีใครได้ไวเบ10 เม็ดอีกปะ
ใครได้กล่องฟ้าฟ้า
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เอาไงติ๋ม
พี่คามินว่าเราควรทำยังไงดีอะ
ถามพี่เหรออันนี้พี่ถามเราอยู่นะ
ติ๋ม
เมื่อวานพี่โดนเรียกไปที่บ้านโอเวอร์ เขาคุยเรื่องเนี้ย
ได้ค่ะต่อไปถ้าติ๋มจะระวังตัวแล้วก็จะบอกคนรอบๆข้างว่าไม่ให้ พูดหรือว่าคิดอะไรแบบนั้นน่ะ
แต่ครั้งเดียวมันทำให้ทุกอย่าง แย่ลงได้กว่าเดิมนะ เราอาจจะทำงานดำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานดำช่วงบ่ายไม่ได้แล้วด้วย ทำไงอะ
ติ๋ม
ทำไง
ขอโทษค่ะติ๋มไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะพี่คามิน นอกจากไปขอโทษแล้วก็บอกพี่โอเวอร์ว่าไม่ได้บอกให้พี่เขาเป็นคนพูดค่ะแต่เขาอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็คิดไปได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำอย่างนี้บ่อยไหมไปเก็บเห็ดแล้วแวะจกปูนอะ
ไม่บ่อยค่ะถ้าไปกับคนอื่นก็ไม่ได้แหว
อะแล้วถ้าสมมติว่าโอเวอร์เขายื่นเราเนื่องจากพี่ชายหนูเนี่ย หนูว่าพี่ชายหนูชดใช้อะไรได้บ้างหรือหนูชดใช้อะไรได้บ้าง
ถ้าใช้ก็ต้อง ให้พี่โอเวอร์เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามัน ติ๋มสามารถทำให้ได้ติ๋มก็จะทำให้ถึงที่สุดค่ะ
ติ๋มสามารถแบบว่าจกปูนให้พี่ได้แบบหมื่นลูกไหม
ไม่ได้ค่ะได้แต่ทยอยนิดหน่อย
ขออนุญาตนะไปเอาเงิน
พี่ชายเราอยู่มานานนะ
ไม่แน่ใจค่ะพี่ชายน่าจะอยู่ ที่ถามไปก็คือประมาณ2 เดือนประมาณนั้นค่ะ2-3 เดือน
เออแล้วที่เขาพูดหนูได้ถามเขาไหมว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงบอกว่ามากับ Over Lady หนูได้ถามเขาไหม
หรอติ๋ม เขาบอกว่าเขาเหมือนเข้าใจผิดค่ะพี่คาเมียนแบบคิดว่าเราเป็นแบบเหมือนเครือเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยพูดไปอย่างนั้นค่ะ
มีใครจะช่วยติ๋มไหมในเนี้ย
ช่วยยังไงได้บ้างคะ
ค่ะช่วยได้หมดเลยค่ะ
ไม่ช่วยอธิบายของคำพูดติ๋มอะว่าแบบว่า ทำไงได้บ้างคือเราจะชดใช้ร่วมกันเหรอ
ใช่
ก็เก็บไว้เป็นบทเรียนนะคะว่าต่อไปจะคบใครก็ต้องเลือกคบที่เขาไม่เอาเราไปเป็นประโยชน์อะก็คือเป็นบทเรียนว่าต่อไปอะจะอยู่กับใครอะก็คือต้องดูให้ดีค่ะ
ถอยไป
ติ๋มแค่น่าต้องระวังการคบคนกับการที่แบบไปไหนมาไหนแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าติ๋มแบบ ไม่ได้อะไรกับใครเลยแล้วอาจจะขี้เกรงใจอะไรอย่างงี้ติ๋มเลยไม่กล้าพูดกับคนนั้น
พี่คามินไม่ต้องแทงหรอก
ถอยไป
อยู่
น้องไม่รู้หรือเปล่าพี่ว่าโอเวอร์คุม
ใช่คือ
ตอนบ่าย
จากที่ฟัง
บอกให้ถอยไป
จากที่ฟังคือติ๋มน่าจะแบบไม่รู้ว่าเขาทำอะไรในเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วเหมือนมัน คือติ๋มนั่งรถร่วมไปด้วยอ่ะก็คือ
มันเหมือนกับว่าเขามาบอกตอนที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ใช่แล้วติ๋มไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น
ไม่รู้อ่ะมันตกอะไร
ติ๋มแค่ติดรถไปด้วย
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอีกคนนึงเขาจะทำหรือคิดอะไรไง
แล้วเรื่องงานดำอ่ะเราเพิ่งพูดกันตอนบ่ายไม่รู้ว่ากี่โมงที่เราคุยกันว่าโอเวอร์อ่ะเขาคุมตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าติ๋มไปเก็บเห็ดน่าจะก่อนหน้าที่เราคุยเรื่องโอเวอร์คุมงานดำอะครับ อันนี้หนูพูดเรื่องจริงนะเพราะว่าตอนนั้นอะทุกคนก็เพิ่งรู้ว่าโอเวอร์คุมงานดำช่วงบ่ายแบบบางคนก็ยังไม่รู้ เพื่อนก็เลยดักแชทถามวันนั้น
ทุกคนทุกคนทุกคนถอยก่อนปะถอยก่อนถอยก่อนถอย
ยูถอยไป ถอยไป
ถอยกลับมาอยู่ที่เดิมก่อนกลับมาถอยมาข้างหลัง
ก่อน เรา ฟังที่เขามินพูดก่อนปะ
คือถ้าจะให้พูดตรงๆอ่ะเขาไม่พอใจที่ทำไมถึงไปอ้างชื่อโอเวอร์เว้ย
แสนจนขออนุญาตพูดหน่อยนะคะในส่วนที่แบบ เออเป็นเพื่อนติ๋มมาแสนจนคิดว่าติ๋มไม่ใช่คนที่จะต้องแบบ เป็นคนบอกให้คนนั้นพูดแต่ว่าสิ่งที่ผิดตอนเนี้ยก็คือคนนั้นนะเขาเอาชื่อเราไปอ้างโดยทำให้เราเดือดร้อนซึ่ง แสนสนคิดว่า สิ่งที่แบบ ติ๋มทำได้ติ๋มก็จะทำให้ดีที่สุดด้วยการที่ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หรือถ้าอยากได้เป็นของติ๋มก็จะพยายามหามาให้ถ้าติ๋มจะซื้อแบบเนี้ยค่ะ
ก็ผิดตรงที่ว่าติ๋มอาจจะแบบเขาเป็นคนค่อนข้างแบบจิตใจไม่ได้จิตใจดีไม่ค่อยได้คิดอะไรแบบ ให้ลึกซึ้งกับการที่เลือกจะไปอยู่กับใครอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะผิดอยู่ตรงนี้เงี้ยคือนี่ก็จะเป็นบทเรียนในชีวิตให้ติ๋มด้วยว่าติ๋มจะได้รู้ว่าเวลาไปไหนกับใครเงี้ยต้องระวังตัวให้มากขึ้นแล้วก็ต้องเลือกดูคนดี
ใช่เพราะว่าติ๋มแบบใจดีมากไม่คิดอะไรแบบมีอะไรก็ให้ทุกคนหรือว่าถ้าใครชวนไปไหนติ๋มก็ไปอะค่ะ
ๆใช่เขาจะเป็นคนแบบนั้น
คือติ๋มอาจจะไม่ได้คัดกรองกับใครมากมากขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ติ๋มอาจจะแบบไม่รู้จริงๆเพราะว่าติ๋มขนาดเรื่องที่เกิดไปติ๋มยังไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
เพราะว่าแสนจนเข้าใจว่าทำไมติ๋มถึงไปอยู่กับกลุ่มนี้เพราะว่าเขาช่วยเหลือติ๋มติ๋มก็เลยรู้สึกแบบ เออเกรงใจด้วยแบบก็คือเขาชวนไปไหนก็ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ติ๋มมันเกรงใจหรือว่ามันติดเล่นมากกว่า
ติ๋มคือติ๋ม
เกรงใจ
เป็นคนขี้เกรงใจพี่
เกรงใจค่ะ
เกรงใจเกรงใจมะม่วง มั่นใจเลยไม่ตั้งใจหรอกน่าจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ติ๋มแบบ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าปัญหามันเกิดแล้วอะติ๋ม
เออ ถามพี่โอเวอร์ได้ไหมว่าเขาอยาก ได้เป็นของหรืออะไรไหมถ้าแบบอยากได้เป็นของ
ไม่เขาไม่อยากได้เป็นของเขาอยากได้ว่าแบบว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้
พวก
หนูอยากให้ติ๋มไปคุย
มันชื่อก็เป็นชื่อเขาอะเขาไม่ได้อยากคุยอะดิ
คืออันนี้เหมือนติ๋มน่าจะแบบโดนพลอยไปด้วยทั้งที่แบบติ๋มไม่ได้ทำอะไรแล้วประชาชนคนนั้นนะเขาเป็นคนแบบ พูดเองโดยเราไม่รู้นิสัยใจคอเขาอะ
แล้วแบบนี้แปลว่าขมิ้นต้องไปหาเรื่องประชาชนนั้นใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าขมิ้นคุมน้องในแก๊งไม่ได้หรอ
อืม
อันนี้ติ๋มน่าจะต้องไปเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่องด้วยแบบชัดเจนอีกที
ม่วงคิดว่าทุกคนน่าจะต้องแบบว่าระวังตัวกันมากขึ้นนะส่วนตรงนี้มากกว่า
ใช่ เหมือนเรื่องติ๋มมาเป็นบทเรียนให้ทุกคนนะรู้จักคบคนว่าถ้าเกิดจะไปไหนกับใครก็ต้องระวังไม่ใช่แบบไปกับใครง่ายๆแล้วก็เวลาจะคุยอะไรกับใครแบบเหมือนถ้าเขายื่นให้ของให้มาเขาอาจจะเอาไปพูดได้แบบเออแบบให้ของกับคนนี้นะแบบคนนี้มาขอของหรือเขาจะพูดอะไรไม่ดีกับเราก็ได้อะก็คือต้องรู้จักคบคนนะ แบบระวังตัวให้มากกว่านี้เพราะเราก็ใส่ สูตรแก๊งของเรากันอยู่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครแต่ละคนเป็นยังไงที่ผ่านเข้ามา
นี่เขาเป็นโอเวอร์นะเขาถึงแบบมาพูดมาเตือนเรามาถามเราก่อนถ้าเป็นแก๊งอื่นเขาไม่ถามนะ ติ๋มจะทำยังไง เพื่อนช่วยพูดแล้วทำไมหนูเงียบอ่ะ
ติ๋มคิดว่าติ๋มจะไปคุยกับพี่โอเวอร์ค่ะ
เขาไม่ได้อยากคุยกับเรา มันทำอะไรได้ดีมากกว่านี้ไหม
ติ๋มจะระวังตัวแล้วก็เตือนเพื่อนๆแล้วก็เตือนทุกคนรอบข้างไม่ให้เข้าใจผิดแบบนี้ค่ะ
แล้วหนูเตือนเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเตือนหนูไหมทำไมหนูถึงทำผิดอ่ะ แล้วทำไมหนูถึงแบบ ไปซวยเพราะคนนั้นอ่ะ คนพวกนั้นอ่ะ ของพี่ชายหนูไม่ใช่เหรอเขารักหนูไหม ทำไมเขาถึงทำให้หนูแบบเดือดร้อนอ่ะ สามคนมุมเนี้ยถอยออกไปดิ อะ แล้วถ้าสมมติว่ามันหนักจนต้องออกแก๊งทำไงอะติ๋ม คือยังไงคืออย่างนี้คือพี่ต้องเก็บติ๋มไว้หรือว่าอะไร ถ้าเป็นแก๊งอื่นเขาตีเราแตกทำไงอะ
381 ติ๋มยืนขึ้นหนู
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบนดินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow โคเคนในธนบัตร yeah we gonna keep roll.